รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เสนอ เรื่องเล่าจากชุมชน สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสร้างสรรค์พลังสตรีให้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ มูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ เบลล่าเฮาส์เขาใหญ่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากชุมชนนะคะ วันนี้ค่ะจะเสนอตอนเรื่องเล่าจากทับสะแกนะคะ อยู่ที่อำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อากาศดีๆแบบนี้แน่นอนนะคะ ประจวบเนี่ยก็ต้องมีทะเลค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวนะคะ ที่หาดทับสะแก ซึ่งหาดแห่งนี้ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่ามีสปาทรายด้วย จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามชม รวมไปถึงนะคะ เมนูเด็ดค่ะ อยู่ทะเลก็ต้องทำจากสิ่งที่อยู่ในทะเลแน่นอนนะคะ จะเด็ดแค่ไหนก็ต้องติดตามกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ในรายการจัดเต็มนะคะ และในช่วงท้ายก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดกับโครงการดีๆกับปิดทองหลังพระ วันนี้จะมีอะไรมาฝากกันต้องติดตามค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ เรื่องเล่าจากทับสะแกค่ะ เราก็ได้รับเกียรติจากนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ท่านเนี่ยนะคะจะมาเป็นหัวหน้าเลยนะคะ ในการพาลูกตาเนี่ยนะคะ ทัวร์ในวันนี้แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
ท่านนายกค่ะวันนี้เห็นบอกว่า ทับสะแกแห่งนี้เนี่ยมีเรื่องเล่าเยอะมาก
ครับ
วันนี้จะพาไปอะไรบ้างเห็นบอกทุกอย่างนี่แบบสุดยอด
วันนี้ ครับ
อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับวันนี้นายกก็จะพา เล่าเรื่องทับสะแกให้ฟังนะครับซึ่งมีวิถีชุมชนวัฒนธรรมหลากหลายนะครับ
ค่ะ
ก็ณตรงนี้นะครับคือหาดทับสะแกนะครับ ทับสะแกเองก็จะมีอาชีพประมงนะครับทำมายาวนานมากแล้วนะครับอาชีพประมง
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจที่สุดคืออาชีพการเกษตรทับสะแกจะมีมะพร้าวที่มันที่สุดในโลก
จริงเหรอ
แล้ว คืออยู่ที่ทับสะแกนะครับหาพิสูจน์ได้ครับผม
ที่นี่ที่เดียวด้วย วันนี้จะได้ไปชมใช่ไหมคะ
วันนี้เราก็จะพาไป ดูผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมะพร้าวที่ดีที่สุดในประเทศไทยและหนึ่งเดียวในโลก้
โอ สุดยอดมาก
นะครับ แล้วพาไปสักการะ วัด อ่างสุวรรณ
ค่ะ
ก็เป็นโบสถ์ไม้ตาลหนึ่งเดียวในโลกเช่นกัน
โอ้โหวันนี้ถือว่าได้มานี่
ครับผม
สุดยอดของสุดยอดเลยนะนี่แบบว่าบดไม้ตาลก็หนึ่งเดียวในโลกนี้
ครับผม
แล้วก็มะพร้าวก็ดีที่สุดในโลกนี้เป็นมะพร้าวหอมที่สุดเลยด้วย
ครับ ครับ แล้วก็ยังมีมหัศจรรย์ที่ชายหาดทับสแกนะครับ
ค่ะ
หาดทับสแกสามารถทำสปาทรายก็น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกอีกแล้วครับ
สปาไซส์หนึ่งเดียวในโลก
ครับ
อันนี้ถือว่าแฟนรายการคุ้มมากนะคะแล้วมีอะไรอีกคะวันนี้หนูจะได้รับประทานอะไรที่อร่อยอร่อยไหม
ครับ ของอร่อยก็ต้องอาหาร
เมนูเด็ด
เด็ดจากวิถีชีวิตชาวประมง
ค่ะ
ห่อหม
เหร
กนึ่งกับงบ
อย่าง
ย่างนะครับ
อ๋อ
ที่เป็นไฮไลท์ของ วิถีชีวิตชาวประมงที่ทำเอาเนื้อปลาสดๆแล้วมาทำเป็นจากทะเลมาทำเลยฮะ
จากทะเลมาทำเลย อุ้ยน่าสนใจมากคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวันนี้ค่ะเนื่องในโอกาสที่ท่านนายกเนี่ยนะคะก็ให้เกียรติกับทางรายการมากๆแล้วก็ยังจะพาเราเล่าเรื่องของทับสะแกทั้งหมดเลยดังนั้นวันนี้ค่ะทางรายการเป็นห่วงมากอยากให้สุขภาพของนายกเนี่ยดีจะได้แบบว่าเป็นผู้นำแล้วก็สามารถทำให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือว่าทำให้ทับสะแกแห่งนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักตัวนี้นะคะเป็นเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงจะได้แข็งแรงแข็งแรง
ครับ
และถ้านายกสนใจสอบถามข้อมูลสุขภาพก็โทรไปสอบถามได้ที่
ครับผม
022903999 นะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
มอบให้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะไปค่ะคุณผู้ชม
ครับผม
ท่านนายกคะท่านนายกจะพาลูกตามมาเที่ยวที่นี่คือที่ไหนคะ
ครับ ที่นี่คือหาดทับสะแกนะครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อที่แบบสุด
ครับ
จากนู่นไปตรงนู้นเลยเหรอคะ
ครับ ก็เป็นของอ่าวไทยเรานะครับ
ค่ะ
ก็พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับคือหาดทับสแกที่มีนักท่องเที่ยว อยากจะมาที่นี่ครับ
ทำไมอ่ะ
หาดทับสแกอาจจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นนะฮะมีความโดดเด่นที่
โดดเด่นยังไงคะเพราะว่าจริงๆก็เป็นหาดทรายเหมือนกับทุกที่อ่ะ
ครับ ครับผม ครับดูทรายนะครับทรายที่นี่ค่อนข้าง ใหญ่นะครับ
โอ
เป็นทรายค้ริสตัลนะครับ
ทรายเม็ดใหญ่จริงๆคุณผู้ชม
ที่มี ครับ มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ
คุณสมบัติยังไงอะคะ
คือมันเป็นภูมิปัญญานะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยทำมานานแล้วเป็น ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการบำบัดรักษาสุขภาพนะครับผมก็คือทรายที่นี่นะครับก็คือเราไปนอนฝังในที่กำลังขุดนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วพอฝังนะครับสัก5 นาที
ค่ะ
ก็จะมีอาการคือดูดทรายมันจะดูดเรานะครับทำให้เลือด
มันเหมือนเป็นการดีท็อก
ดีท้อครับ
แล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนดีอ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ ครับ ก็เป็นเรียกว่าสปาทรายก็หาย
เหน็บชาปลายนิ้วอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ใช่ฮะไปประสาทที่เน็ตชาครับผม
สุดยอดหนูอยากเห็นแล้วแหละว่า
ครับ ครับผม
ปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการ
ใช่ที่นี่ครับ
แล้วเขาคิดตังค์แพงเปล่า
ก็เป็นชุมชนเป็นผู้ทำนะครับที่นี่เวลาใครจะมาทำเนี่ยชุมชนก็จะมีแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านมาทำครั้งละ100
อ๋อ มาทำ
บาทนะครับ
ไม่แพงคุณผู้ชม
แต่ ฝังเสร็จ 30 นาทีพอขึ้นมาก็มีนวดตัวอีกครึ่งชั่วโมงก็100รวมแล้วเป็น200 บาท
อ๋อ
ครับก็เป็นรายได้ให้กับชุมชน
แล้วมีนวดตัวด้วย
ครับมีนวดตัวด้วย
โอเคเลยงั้นลองดูเลยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
สบายค่ะตอนนี้ทรายมันกำลังจะดูดแล้วค่ะ
ทรายมันกำลังจะดูดเหรอ
ใช่มัน
ดูดแล้วมันจะ
มันจะ
ลักษณะเป็นยังไง
ตึ๊บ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 อะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ด้วยความที่ทรายตรงนี้มันมีลักษณะพิเศษใช่ไหมคะ
ใช่
ก็คือเป็นเม็ดเม็ดเหมือนคริสตัลเนาะ
ค่ะ
คือมันจะรู้สึกดูดดูดแล้วเลือดมันรู้สึกว่ามันวิ่งไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันจะดูดตึ๊บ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  เนี่ยตอนนี้ดูดหนักมากเลย
ดูดหนักมากเลยตอนนี้น้องบอกว่าโดนดูดหนักมากเลย
ฝังแล้วรู้สึกสบายอะพอว่าฝังเสร็จแล้วมันจะเบาตัวค่ะ
อ๋อมันจะเบาตัวด้วย
ค่ะ
รู้สึกยังไงคะ
มันดูดอะค่ะ
มันดูดอะค่ะ มันดูดตุ๊บๆไหม แล้วสบายตัวไหมคะ
สบายค่ะ
สบายค่ะน้องบอกทำมากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ช่วงเมนูเด็ดจากชุมชน
คุณผู้ชมคะในช่วงเมนูเด็ดจากชุมชนนะคะนายกบอกว่าจะพาตุ๊กตามากินงบย่างนี่งบย่างห่อหมกย่างของป้าน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนมันเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนยังไงคะนายก
ก็ห่อหมกกับงบเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านทุ่งประดู ที่ทำเป็น โดยใช้วัตถุดิบจากทะเลได้มาแล้วก็มาทำจนเป็นอาหารพื้นบ้านที่ ใครมาทับสะแกก็ต้องมากินห่อหมก
เขาบอกอร่อยที่สุด
บ้านทุ่งประดูนะครับทั้งหมู่บ้านเนี่ยสูตรจะคล้ายๆกันหมดเลยครับ ที่ทับสะแกนี่ข้อดีคือมีมะพร้าวกะทิมันๆแล้วก็มีทะเลมีปลาสดๆมาเนี่ยกลายว่าเป็นเมนูเด็ดของชาวประมงไปแล้วนะครับวันนี้เลยผมเองเลยก็พามาบ้านเจ๊น้อยบ้านทุ่งประดูนะครับที่ทำเป็นอาชีพยาวนานมา 20-30 ปีแล้ว
นี่
ก็ขายทุกวันคนก็มารอคิวซื้อกันอะไรกันนะ
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะครับก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของอำเภอแกของจังหวัดประจวบด้วยซ้ำไปนะครับ
นั่นไงงั้นเดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าเป็นยังไงตามมา คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับป้าน้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสวัสดีป้าน้อยกันก่อนป้าน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ถามก่อนเลยว่างบแล้วก็ห่อหมกที่ชื่อดังเลยเนี่ยคนต้องแบบโอ้โหมาแย่งกันซื้อเนี่ย มันเป็น ห่อหมกเนี่ยมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างคะ
มีน้ำพริก
มีน้ำพริก
แกงเผ็ด
น้ำพริกแกงเผ็ด
จ้าแล้วก็มีปลา
มีปลานี่เป็นปลา
ปลาสัวกุล
ปลา นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็กะทิหัวกะทิ
ชาวบ้านเรียกว่าปลาสาก
จ้าชาวบ้านเรียกปลาสาก
แล้วก็หัวกะทิ
แล้วหัวกะทิคนก็เรียบร้อยแล้วก็เอาใบมะกรูดใส่เอาไป
ใบมะกรูดถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการนึ่ง
จ้า นึ่งก็ต้องใส่ใบมะกรูด
ใบมะกรูดซอยคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นงบที่เขาย่างอะคะ
เป็นงบก็เอาใบกะเพรา ใบกะเพราใส่แล้วก็ ห่อแล้วก็ย่างแบบนั้นแหละ
ย่างห่อแล้วก็ย่างเลย แล้วก่อนจะไปห่อเนี่ยมันต้องเอามาทุกอย่างมาส่วนผสมมาทำยังไงก่อนมากวนเหรอ
กวนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะเอาไปห่อ
อ๋อแล้วทำไมถึงต้องใช้ไม้กวนอะคะ
ไม่ใช้ไม้กวนจะเข้ากันไม่ได้เลยน้ำพริกก็ไปทาง กะทิก็ไปทาง
ก็ หรอหนูเห็นคนอื่นเขาก็เอาใช้เครื่องปั่นบ้างหรือใช้มือ
เครื่องปั่นได้มือมั่งปั่นเครื่องก็ได้มือก็ได้
แต่กวนอย่างนี้จะอร่อยกว่า
ใช่
ป้ากวนให้ดูหน่อยค่ะ อ๋อกวนแบบนี้
คนให้มันเหนียว
ให้มันเหนียว ถ้าไม่กวนกะทิก็ไม่เข้ากัน
โหนี่เรียกว่าทำมือเลยนะเห็นบอกขายไม่ทันเลยเหรอคะ
ใช้เวลาน่าจะประมาณชั่วโมง
จริงเหรอ
ชั่วโมงกว่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมครับจะมี2แบบนะคะหน้าตาที่เสร็จแล้วเรียบร้อยก็คือจะเป็นแบบย่างก็จะเรียกว่างบย่าง
ใช่
แล้วก็จะเป็นแบบนึ่งก็จะเป็นห่อหมกนะคะซึ่งอันละแค่
10 บาท
10 บาทคุณผู้ชมบอกเลยกรุงเทพเนี่ยนะ3กระทงร้อย แล้วก็อันนี้ก็อันละสมมตินี่หนูเคยกินที่จตุจักรอะไร25 บาท ใช่แต่ที่นี่10 บาทคุณผู้ชมใครที่อยากจะลองมาทานนะคะงบย่างกับห่อหมกของป้าน้อยโทรสั่งได้ไหมป้าน้อย
ได้
เบอร์อะไรคะ
085 229 0450
ทุกเราจะขึ้นเบอร์ให้หน้าจอคุณผู้ชมคะสามารถมาทานได้สนับสนุนป้านะคะนี่ประกวดได้รับรางวัลชนะเลิศมาแล้วนะคะไม่ธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาหาดทับสแกเนี่ยก็ต้องมากินห่อหมกกับงบย่างของป้าน้อยไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึงค่ะป้าน้อยขอบคุณมากๆนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่ามาที่หาดทับสแกแห่งนี้นะคะเขาบอกว่าต้องมาชิมอาหารทะเลที่ร้านครัวทองสุกเลยซึ่งท่านนายกบอกว่าที่นี่เนี่ยเด็ดแล้วก็อาหารเนี่ยคัดสรรวัตถุดิบดีมากเดี๋ยวเรามารู้จักกับพี่ออสเจ้าของร้านกันก่อนพี่ออสสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นโหท่านนายกบอกนักหนาเลยว่าร้านนี้เนี่ยสุดยอดแล้วก็อร่อยมากที่สำคัญคือว่าอยู่ติดหาดทับสแกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ติดทะเล ค่ะอาหารเราจะมาจากทะเลค่ะ
ถามพี่ก่อนเลยว่าเมนูเด็ดของเราเนี่ยมันมีหลายเมนูมากๆแล้วมันมีความแตกต่างจากร้านอื่นยังไงมาเริ่มต้นที่เมนูแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือแกงส้มของเรานี่จะเน้นมะพร้าวยอดมะพร้าวของเรามาจากทับสะแกเป็นยอดมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
เป็นยอดมะพร้าวน้ำหอมนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อันนี้คือไม่ได้ว่าเป็นยอดมะพร้าวธรรมดาคือคัดเลือกเลย
คัดเลือกค่ะใช้น้ำหอมด้วยค่ะ
ต่อมาเลยค่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่
ก็ อันนี้ก็ไหลบัวจาก ทางหลังบ้านค่ะเขาจะมีบ่อบัวเลี้ยงกันค่ะ
ซึ่งไหลบัวเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่ามันอร่อยมาก
อร่อยมากพอเราทานปั๊บเราเคี้ยวปั๊บมันจะหอมเลยค่ะกลิ่นบัวออกค่ะ
มันจะหอมๆกรอบๆแล้วอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ปลากระพงราดน้ำปลาค่ะ
นี่ปลากระพงราดน้ำปลา
อันนี้สุดยอดของที่ร้านเลยนะคะค่ะ
โดนแน่คุณผู้ชมโดนใจแน่นอนนะคะแล้วก็เห็นจานสุดท้าย
ค่ะ อันนี้ปูนิ่มปูนิ่มของเรานี่
ค่ะ
คือว่าของเราจะไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเขาจะเป็นกากของเรามีเนื้อโดยตรงเลยค่ะ
เป็นเนื้อปูที่อื่นเขาจะมีเปลือกหรือกากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เปลือกกากค่ะอันนี้มีเนื้อเลยค่ะพอตักกินเหมือนเนื้อปูสดๆเลยค่ะ
นี่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาทานที่ร้านล่ะคะพี่ออสขามีหมายเลขโทรศัพท์ไหมคะเผื่อว่าเขาอยากจะโทรมาถามทางหรืออะไรแต่มันอยู่ติดกับหาดทับสแกเลยคุณผู้ชมหาไม่ยาก
อ๋อ ใช่แล้วค่ะโทรก่อนก็ได้ทางเข้าได้ค่ะ
ค่ะ
085 375 4096 ค่ะ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามาเที่ยวที่หาดทับสแกแห่งนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาที่ร้านโคทองสุกด้วยเพราะว่าร้านนี้
ค่ะ อาหารเป็นกันเอง
เป็นกันเองนะคะแล้วก็เจ้าของร้านก็ใจดีด้วยแถมอาหารไม่แพง
ไม่แพงด้วยค่ะ
นี่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวตุ๊กจะต้องมาชิมกันนะคะแต่ว่าต้องขอบคุณพี่ออสก่อนนะพี่ออสขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับเรื่องราวดีๆนะคะของปิดทองหลังพระในวันนี้ค่ะก็จะลงพื้นที่ไปที่โป่งลึกบางกลอยจังหวัดเพชรบุรีนะคะส่วนพวกเขาจะไปทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สำหรับมูลนิธิปิดทองหลังพระยังคงเดินหน้าสร้างภาคีเครือข่ายอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่างล่าสุดกำลังจะทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อการพัฒนาชนบทกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โดยมีจุดมุ่งหมายสูงสุด เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น ส่วนพื้นที่แรกที่ทั้งสองจะทำงานร่วมกัน คือที่โป่งลึกบางกลอยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
สำหรับความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกับมูลนิธิปิดทองหลังพระนะครับ ก็ได้ พูดคุยกันคร่าวๆเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ระหว่าง ผู้อำนวยการนะครับของมูลนิธิปิดทองหลังพระนะครับกับ ที่ปรึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นนะครับเป็นความร่วมมือทางวิชาการนะครับในการพัฒนาชนบทนะครับก็จะครอบคลุมหลายๆสาขาของเทคโนโลยีแล้วก็วิชาการที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีมีอยู่นะครับเอามาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ดำเนินงานของมูลนิธิปิดทองหลังพระนะครับเพื่อให้ประชากรประชาชนในพื้นที่นะครับพื้นที่ดำเนินงานของมูลนิธิมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับด้านแรกนะครับที่เราเริ่มเข้ามาแล้วก็มีการพูดคุยกันก็คือด้านพลังงานนะครับ พื้นที่ไหนมีศักยภาพพลังงานทดแทนชนิดไหนนะครับ เราก็นำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับเช่นว่าในพื้นที่บ้านโป่งลึกบางกลอยนะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ไหลผ่านของลำน้ำเพชรบุรีตลอดทั้งปีนะครับ เราก็เลยนำ นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่มหาวิทยาลัยมีอยู่นะครับ มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่นะครับ ซึ่งก็เป็นในรูปแบบของกังหันน้ำผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ เป็นกังหันน้ำแบบ hydrokinetic นะครับซึ่งตัวกังหันน้ำเองเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้านะครับได้100 วัตต์นะครับที่ความเร็วน้ำ 5 เมตรต่อวินาทีนะครับ ดังนั้นถ้ากังหันน้ำชนิดนี้นะครับทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ใน 1 วันสามารถผลิตไฟฟ้าได้ 2.4 กิโลวัตต์อาวนะครับหรือว่า 2.4 ยูนิตนะครับ ซึ่งเพียงพอนะครับสำหรับบ้านในชนบท 1 หลังนะครับ ปริมาณไฟฟ้า 2.4 ยูนิตต่อวันที่ผลิตได้จากกังหันนะครับ เราสามารถเอาไปใช้กับโทรทัศน์ได้นะครับ ใช้กับหลอดไฟนะครับ ใช้กับพัดลมได้นะครับ ซึ่งเพียงพอสำหรับความต้องการไฟฟ้าพื้นฐานนะครับของสังคมชนบทนะครับสำหรับเทคโนโลยีกังหันน้ำ ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ ที่อย่างติดตั้งใช้งานอยู่นะตอนนี้นะครับ เราก็จะนำมาเป็นต้นแบบนะครับ มาศึกษาความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ดูศักยภาพการผลิตไฟฟ้าในพื้นที่นะครับ ว่าสามารถใช้งานได้มีประสิทธิภาพเพียงใดนะครับ เหมาะสมกับพื้นที่ขนาดไหน หลังจาก การเก็บข้อมูลไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ถ้ามีความเหมาะสมกับพื้นที่นะครับ ก็สามารถขยายผลไปยัง พื้นที่อื่น ๆ ในลำตลอดลำน้ำเพชรได้นะครับ นอกจากพลังงานน้ำนะครับ ก็จะมีศักยภาพของพลังงาน ทดแทนอื่นๆ เช่นว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเรามองไว้ว่าในอนาคตอาจจะออกมาในรูปแบบของระบบไฟฟ้าแบบผสมผสานนะครับ ระหว่างกังหันน้ำซึ่งผลิตได้ดีในช่วงหน้าฝนที่มีลำน้ำเยอะนะครับ แล้วก็ระบบโซลาร์โฮมนะครับที่ติดตั้งอยู่ในพื้นที่มากกว่า 300 ระบบนะครับ โดยโซลาร์เซลล์ซึ่งผลิตไฟฟ้าได้ดีในช่วงหน้าหนาวหรือฤดูร้อนนะครับ ดังนั้นถ้าเราเอา ข้อดีของแต่ละพลังงานทดแทนนะครับ มาทำงานร่วมกันได้นะครับ ระบบไฟฟ้าที่จะ ติดตั้งใช้งานใน พื้นที่ที่ศูนย์ประสานงานของมูลนิธิปิดทองหลังพระนะครับ ก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากการศึกษาวิจัยด้านพลังงานนะครับที่ทีมงานวิจัยของผมดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ได้มาเก็บตัวอย่างน้ำนะครับ เพื่อนำไปวิเคราะห์นะครับ ศึกษาว่า น้ำในพื้นที่นะครับคุณภาพเป็นยังไงเหมาะกับการ ทำเกษตรไหมเหมาะกับการบริโภคไหมเพื่อนำไปวางแผนนะครับว่าเราจะบริหารจัดการตรงนี้ยังไงนะครับสำหรับความคาดหวังในการดำเนินงานวิจัยนะครับ ในพื้นที่บ้าน โป่งลึกบางกลอยนะครับ การนำพลังงานทดแทนนะครับ พลังงานสะอาดมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่นะครับ ก็ในมหาวิทยาลัยเองก็จะมีอยู่หลายห้องปฏิบัติการนะครับ ก็จะมาร่วมกันศึกษาวิจัยนะครับ เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ให้มีความเป็นอยู่ที่ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
และนั่นก็คือเรื่องราวดีๆนะคะ จากปิดทองหลังพระที่มีมาฝากกันค่ะ ในครั้งหน้าปิดทองนะคะ จะลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ แบบไหนที่ไหนก็ต้องติดตามชมได้ค่ะ
ช่วงดูผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะสำหรับอำเภอทับสะแก มีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ขึ้นชื่อ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากมะพร้าว ว่ากันว่ามะพร้าวที่นี่หวานมันที่สุดในประเทศไทย ซึ่งเมื่อนำมาแปรรูปและจะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นจำพวกของใช้หรือว่าของกินค่ะ
นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะชิมได้ใช่ไหมคะ วิธีการกินนี่กินยังไงคะก่อนอาหารหรือหลังอาหาร
<chuckles>
ไฟก่อน
ปิ้งก่อนลิ้นพองเลยนะคะ อันนี้เป็นอะไรคะพี่ชาลี
เป็นถ่านกะลาถ่านกะลาถ่านกะลาครับ
ถ่านกะลา ถ่านที่ทำจากกะลามะพร้าว
จากกะลามะพร้าวใช่ครับ
อ๋อเหรอแล้วคุณสมบัติมันล่ะคะคุณสมบัติมันดีกว่าถ่านทั่วไปยังไงเฮ้ยมันไม่ติดมือด้วยอะปกติถ่านต้องติดมือ
ครับเวลาใช้ไม่มีกลิ่นไม่มีฟันครับไม่มีประกายครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็อยู่ได้นานครับ4
ไฟจะแรง
ถึง 5 ชั่วโมงครับ
อุ้ยดีจังเลยอะอย่างนี้ก็ต้องแพงสิคะ
ไม่แพงครับ
นี่ถุง
นี่ถุงประมาณโลครับ
โลนึงราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณผู้ชม
ถ้าตัวนี้ถ้าถุงก็โล20อันนี้ถุงนี้ถุง20 บาทครับ
20 บาท พี่ชาลีคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเราซึ่งทุกอย่างทำจากมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นแชมพู ขนมเมี่ยงคำช็อกโกแลตหรือว่าถ่านอย่างเงี้ย เรามีวางจำหน่ายที่ไหนคะ
ก็ตามร้านของฝากทั่วประเทศหรือไม่ก็
ค่ะ
พบกับเราได้ตามงาน OTOP City OTOP Mid Year ที่เมืองทองธานี
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูอยู่และอยากโทรมาสั่งกับทางเครือข่ายโดยตรงได้ไหมคะ
ได้ครับติดต่อโทรมาได้ที่ 0817926525
เบอร์นี้เลยเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะน่าสนับสนุนมากๆนะคะโดยเฉพาะมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็เป็นของขึ้นชื่ออย่าบอกว่าของทับสะแกเลยจริงๆอะมะพร้าวนี่ของประเทศไทยเลยนะต้องพูดอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เบอร์นี้เลยครับ ครับ ใช่ครับ
เราคนไทยก็ต้องช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ดีๆโดยเฉพาะเขารวมใจกันทำแบบนี้เพื่อให้รายได้เนี่ยเข้าสู่ชุมชนดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องสนับสนุนถ้าชุมชนเข้มแข็งนะคะประเทศชาติของเราก็เข้มแข็งเหมือนกันค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
วัดอ่างสุวรรณหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดหนองหอย ตั้งอยู่ในอำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อาจดูเป็นวัดราษฎร์ธรรมดาทั่วๆไป แต่ที่ไม่ธรรมดาก็ตรงที่พระอุโบสถของวัดนี้งดงาม เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของไทย เพราะว่าเป็นโบสถ์ไม้ที่ทำจากต้นตาล หากเป็นโบสถ์ไม้สักหรือไม้ตะเคียนคงไม่น่าแปลกใจเท่าใดนัก แต่สำหรับไม้ตาลที่มีลำต้นสูงผอมเพรียว แถมเนื้อไม้ก็ยังมีเสี้ยนเยอะด้วย ยังไม่เคยเห็นใครนำมาสร้างโบสถ์หรือแม้แต่สร้างบ้านก็เห็นไม่บ่อยนัก แต่แท้ที่จริงแล้วต้นตาลเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็ง สามารถนำมาสร้างบ้านหรือทำเฟอร์นิเจอร์ได้สวยงามเช่นกัน ดังจะเห็นได้จากวัดอ่างสุวรรณแห่งนี้ ที่แม้แต่ตัวอุโบสถจะไม่ใหญ่โต แต่ก็งดงามแปลกตา โดยที่มาของการสร้างโบสถ์ไม้ตาลนั้น เริ่มต้นมาจากพระครูผาสุกวิหารการ หรือพระอาจารย์สมพงษ์อัคคปัญโย ได้มาเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ตั้งอธิษฐานเอาไว้ว่าจะขอสร้างอุโบสถหลังใหม่เป็นอุโบสถไม้ตาลเอาไว้ และชาวบ้านสวนตาลในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีความศรัทธา ก็ได้ร่วมถวายไม้ตาลให้กับท่าน ได้ใช้สร้างพระอุโบสถหลังนี้ โดยโบสถ์หลังนี้ใช้ไม้ตาลมากกว่า 10,000 ต้น และใช้เวลาสร้างมากกว่า 7 ปีเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้เรียกว่าเรื่องเล่าจากทับสะแกนี่ครบมากๆเลยนะคะ อยากจะให้ท่านนายกฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะที่อยากจะมาเที่ยวที่หาดทับสะแกแห่งนี้
ครับก็ฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่อยากมาเที่ยว วิถีชีวิตแบบครอบครัวนะครับมาทานอาหารทะเลอร่อยๆนะครับผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวที่หลากหลายแล้วก็ไหว้พระหนึ่งเดียวในโลกคือโบสถ์ไม้ตาลนะครับเพราะว่าวิถีชุมชนที่ทับสะแกนะครับ ยังรอคอยที่ต้อนรับให้ความอบอุ่นนะครับ
เรียกได้ว่าสิ่งที่ท่านนายกพูดเนี่ยครบมากๆเลย แล้ววันนี้เราก็ได้อะไรมากมายเลยนะคะ เรื่องเล่าจากทับสะแกถือว่าสุดยอดจริงๆนะคะ เป็นอะไรที่เป็น Unseen Thailand มากๆ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกมากๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ โรงแรม Sunshine Paradise Resort ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนหาดทรายขาวสะอาดบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่งดงาม แถมยังมีหาดความเป็นส่วนตัวหลีกหนีความวุ่นวายด้วย ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อนุเคราะห์สถานที่ให้กับตุ๊กตาแล้วก็ทีมงานได้พักผ่อนกันค่ะ
ที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาสุขภาพอย่าลืมนะคะ โทรไปปรึกษาที่ 02 290 3999 ครั้งหน้าเรื่องเล่าจากชุมชนจะพาไปเล่าเรื่องที่ไหนติดตามกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 4 โมงครึ่งสำหรับวันนี้ตุ๊กตาและท่านนายกนะคะ ต้องลากันไปก่อนด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้ บ๊ายบาย
<laughs>